สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ตะวันริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะคะ แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ พี่สาวกับแม่ของดิฉันกำลัง enjoy ถ่ายรูปบนทางเข้านะคะ เป็นสะพานแขวนนะคะ enjoy มากๆจริงๆสู้ชีวิตทั้งคู่ค่ะ เป็นวิวน้ำที่สวยมาก น้ำไหลแรงทั้งคืนเลยนะคะเขาโบกมือให้ใครคะเนี่ย บางทีดิฉันก็งงค่ะ เขาคุยกับใคร อ๋อ เขาถ่ายวิดีโออยู่ อ๋อ